ผมมาที่บางพลัดนะ วันนี้จะมาทำการซ่อมจอโค้งนะฮะจอโค้งนี่รู้สึกว่าที่ทำมาจะเกิด สองหลักๆอยู่สองอาการ อาการแรกก็คือ เครื่อง ห้าสิบห้า นิ้วอาการแรกว่าเปิดปกติตอนแรกปกติสักสิบนาทีภาพเริ่มดิ้นดิ้นตลอดนะ ภาพดิ้นตลอดนะ อันนั้นก็ ซ่อมได้นะ กับเครื่องนี้นะ เปิดปุ๊บดิ้นเลยแต่ดิ้นแค่ประมาณฝ่ามืออยู่ด้านล่างนะ ดิ้นแล้วก็หยุดดิ้นหยุดนะสลับกันสี่วิ อันนี้ สองอาการที่ว่าเนี่ยคนละประเด็นนะซ่อมคนละจุดกันนะ อ่าเดี๋ยวเดือนพฤศจิกาปลายปีนี้จะมีการอบรมนะ จะมีซ่อมจอโค้งนะ อาการเสียนะ ซ่อมจอโค้งแล้วก็ซ่อม แอล จี แอล จี ที่ว่า ซ่อมเสร็จปุ๊บสีมันจะเพี้ยนออกเหลืองๆนะ แต่เครื่องนี้เหมือนกันนะ ถ้าเราซ่อมผิดวิธีนะ ซ่อมเสร็จปุ๊บสีจะออกซีดๆออกชมพูนะสีออกขาวๆครึ่งหนึ่งนะวันนี้จะมาแก้ไข การซ่อมหรือว่าซ่อมเสร็จปุ๊บสีครึ่งหนึ่งจะออกเหลืองหรือออก ชมพูออกขาวๆนะมีวิธีแก้ไขนะ ซ่อมได้นะ ซ่อมสีเพี้ยนเนี่ยนะดูเครื่องนี้นะว่าจะซ่อมยังไง อ่าดูอาการเสียก่อนนะ เครื่องนี้ ห้าสิบห้า นิ้วนะ เอ ยู ห้าสิบห้า เค ยู หกสามศูนย์ศูนย์นะ จอโค้งซัมซุง อ่ามาดูใกล้ๆนะ มันจะเนี่ยมันจะดิ้นตรงนี้เนี่ยดิ้นละ ดิ้นเบาๆนะ ดิ้นแล้วก็หยุด ดิ้นแล้วหยุดสลับกันสี่วิ อืม อ่า ตรงนี้จะเห็นชัดไหม ไม่ชัด เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไอ้ช่อง เนี่ยเห็นอยู่ ต้องฉากมืดๆแล้วจะเห็นชัดนะ ฉากนี้ไม่ค่อยเห็นนะ เออนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมจะเป็นสีเป็นเพี้ยนไปไหม เห็นไหม เห็นยากเลยนะ จะดิ้นช่วงนี้ดิ้นดิ้นดิ้นแล้วก็หยุดดิ้นดิ้นดิ้นหยุดดิ้นดิ้นดิ้นหยุด เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเห็นแล้วสีเพี้ยนเห็นไหมช่วงเนี้ย อ่าโอเคนะ อันนี้นะ ถ้าซ่อมเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเราซ่อมเหมือนกับเอาเทปแปะหรืออะไรซ่อมง่ายๆอ่ะสี ที่ที่ฝั่งที่เสียเนี่ยฝั่งเนี้ย จะออกแบบขาวๆออกออกแบบชมพูอ่ะอ่อนๆนะ อ่าเดี๋ยวผมจะซ่อมให้เลยนะ เมื่อซ่อมเสร็จ อันนี้ซ่อมแบบ ง่ายๆนะ ที่ว่าเพื่อนช่างซ่อมกันอ่ะ ซ่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยซีกหนึ่งเนี่ยมันจะออกแบบ เส้นหยาบด้วยนะเส้นหยาบแล้วก็สีรู้สึกว่า สีเพี้ยนด้วยใช่ไหม เดี๋ยวอีกทีอีกที อ่าซ่อมอีกที ถ้าซ่อมแบบง่ายๆเอาแค่นี้นะมันจะ งานออกมามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เห็นไหมตรงนี้มันจะออกซีดขาวๆหน่อยหนึ่ง เนี่ยตรงดูนี้ตรงนี้แดงนะแจ่มเลยนะแบบสีฝั่งนี้ดีสีจะปกติฝั่งนู้นจะซีด จอจอ ซีดๆแล้วมีเส้นหยาบๆใช่ไหมมันจะมีหยาบๆแล้วก็ขาวๆ อ่าคราวนี้จะซ่อม ซ่อมแบบ งานออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะซ่อมแบบไหนนะ อ่ามาดูนะว่าซ่อมให้ถูกวิธีที่งานออกมาแบบสีปกติสีไม่เพี้ยนสี สีไม่ซีดนะสีเท่ากันหมดงานออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์ดูนะ พอดีลำโพงก็ออกนะที่จริงมีเสียงนะอันนี้แกะลำโพงออก ก็คือเดี๋ยวเผื่อมีปัญหาตอนตั้งในลำโพงจะร่วงไปดูสีนะ เนี่ยสองฝั่ง ปกติหมดงานออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ ภาพที่ดิ้นตรงเนี้ยเนี่ยดิ้นตรงเนี้ยก็ นิ่งดูนะ นะ สามารถซ่อมได้นะซ่อมงานออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะท่านไหนที่อยากจะนะมาเอาเทคนิควิธีซ่อมเดี๋ยวเดือนพฤศจิกาเนี้ยมีการอบรมประจำปีนะฮะ อบรมประจำปีนะซ่อมมี ยี่ห้อซัมซุงจอโค้งนะ แล้วก็มาดู ดูมันอยู่ใน YouTube นะอันนี้ก็คือ แอล จี ตามคลิปเนี่ยนะที่ว่าว่าสี ซ่อมเสร็จสีออกเพี้ยน เดี๋ยวดูนะเนี่ยสีจะออกเหลืองๆใช่ไหม
เส้นไม่มีแล้วนะเส้นไม่มีหนึ่งสองคือเส้นแต่สีเพี้ยนเห็นไหม
อ่าสีออกเหลืองๆนี่นะอันนี้ก็ แอล จี สามารถทำได้สีออกมาดูนะนี่นี่ซ่อมเสร็จแล้ว คือมี แอล จี Toshiba Hana แล้วก็ Philips นะซ่อมเสร็จสีเพี้ยนครึ่งหนึ่ง
รุ่นใหม่ๆรุ่น
ออกเหลืองๆหรือออก
สี่เคนะของ
ชมพูอ่อนๆอันนี้เนี่ยคลิปนี้ก็ซ่อมสีออกมาปกตินะ
ยี่ห้อ ใช้จอสี่สิบเก้า นิ้วจะเกิดอาการที่ว่าเนี่ยฮะ
นี่ดูนะสีออกมาปกติเลย
ดูสีเพี้ยน
อันนี้ยี่ห้อ อ่ามันจะมีโตชิบ้าอีกนะอ่า พูดง่าย สี่สิบสอง นิ้วมันมีทั้ง แอล จี Toshiba Panasonic แล้วก็ Philips ซ่อมออกมานะสีจะเพี้ยนครึ่งหนึ่งเราสามารถแก้ไขได้ อันนี้ออกเหลืองๆนะอันนี้ยี่ห้อโตโตชิบ้าเห็นไหมฝั่งนี้ออกเหลืองอ่าเมื่อซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวดูตอนเสร็จแล้วนะ
เอามาทำตรงๆเปรียบเทียบว่าสีสองฝั่งเนี่ยเท่ากันไหม
นี่เห็นไหมนี่ซ่อมเสร็จแล้ว
สีเท่ากันไหมฝั่งนู้นก็ออกเหลืองแล้ว
นะ ปลายปีนี้นะซ่อมสามสียี่ห้อเลยนะทั้งโซนี่ แอล จี พานาฟิลิป โตชิบ้าแล้วก็ ที ซี แอล ที่จอมืดใช่ไหมหรือก็มืดๆหน่อยภาพ slow แล้วก็ซัมซุงจอโค้ง นะโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับครับสวัสดีครับ